สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับมี 5 คู่ด้วยกันครับเป็นฟุตบอลของคืนวันพฤหัสที่ 24 เมษายนนะครับเราเริ่มกันที่ลาลิกาสเปนครับโอซาซูน่าครับจะเปิดบ้านพบกับเซบีย่านะครับโอซาซูน่านั้นชนะมา 2 เกมติดนะครับโดยล่าสุดชนะกิโรนามา 2-1 แล้วก็บุกไปชนะเบียริตมา 3-2 ครับส่วนเซบีย่านั้นแพ้มา 4 ครับและเพิ่งมาเสมอในเกมล่าสุดกับอาราเบสครับคู่นี้ถือว่าฟอร์มนั้นแตกต่างกันชัดเจนครับและ head to head นั้นโอซาซูน่านั้นส่วนใหญ่ก็ทำได้ดีกว่าครับในการเจอกับเซบีย่าครับก็เชื่อว่าเกมนี้โอซาซูน่าน่าจะเก็บชัยชนะได้ครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับก็เป็นเกมระหว่างเลกาเนสครับจะพบกับทางด้านเกียวนาครับเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ทางด้านเลกาเนสล่าสุดเสมอมาโยก้ามา 0-0 ครับแต่ 5 เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับส่วนทางด้านเกียวนานั้นแพ้มา 3 เกมติดแล้วครับผลงานโดยรวมถือว่าทั้ง 2 ทีมนั้นก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ตามครับกิโรนายังมีอันดับที่ดีกว่านะครับและพวกเขาก็ถือว่ายังมีทีเด็ดในเกมรุกที่น่าจะดีกว่าเลกาเนสครับก็เชื่อว่ากิโรนาเกมนี้ครับมีโอกาสที่จะบุกมาเฉือนเอาชนะเลกาเนสได้ครับ1-0ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมในโกปาอิตาเลียนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับก็จะเป็นเกมระหว่างโบโลญญากับเอมโปลีครับคู่นี้เกมแรกนั้นโบโลญญาชนะมา 3-0 นะครับเกมที่ 2 นั้นก็เล่นในบ้านโบโลญญาถือว่าได้เปรียบเต็มที่ครับทั้งสกอร์และก็เรื่องของกำลังใจที่เล่นในบ้านนะครับโบโลญญาล่าสุดนั้นเล่นในลีกชนะอินเตอร์มิลานด้วยนะครับ 1-0 ครับขณะที่เอมโปลีเสมอเวเนเซียมา 2-2 ครับโบโลญญาหลังมั่นใจครับไม่มีปัญหาเกมนี้เชื่อว่าโบโลญญาน่าจะเอาชนะทางด้านเอมโปลีได้อย่างน้อย2-0ครับคู่ต่อมาครับกลับไปที่ลาลิกาสเปนครับเวลา 2:30 นะครับอาตเลติโกมาดริดครับทีมตราหมีจะพบกับราโยเบกาโนคู่นี้ทางด้านมาดริดนั้นเพิ่งแพ้ลาสปามัสมา 1-0 ครับในเกมล่าสุดครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะมา 2 เกมติดเหมือนกันครับราโยนั้นก็เสมอกับบาเลนเซียมาเกมล่าสุด 1-1 และไม่ชนะใครมา 3 เกมแล้วนะครับ head to head คู่นี้ทางด้านอาตเลติโกมาดริดทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมตราหมีน่าจะกลับมาเก็บ 3 แต้มกลับมาสู่ทิศทางชัยชนะได้อีกครั้งนึงครับเกมนี้เชื่อว่าอาตเลติโกมาดริดน่าจะเปิดบ้านชนะราโยได้อย่างน้อย2-0ครับคู่ต่อมาคู่สุดท้ายนะครับเรอัลเบติสครับทีมฟอร์มแรงจะเปิดบ้านพบกับทางด้านเรอัลเบริดครับทีมที่กำลังฟอร์ม drop อย่างหนักครับคู่นี้เบติสนั้นเกมล่าสุดบุกชนะกิโรนามา 3-1 ครับแต่ว่าเบริดนั้นแพ้มา 5 เกมรวดนะครับในลาลิก้าครับได้ดูฟอร์มล่าสุดแล้วก็ถือว่าไม่มีอะไรต้องกังวลครับเบติสนั้นเก็บ 3 แต้มน่าค่อนข้างจะแน่นอนครับเกมนี้ครับอยู่ที่ว่าจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับก็คือว่าเบติสน่าจะเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเบริดได้อย่างน้อยนะครับ2-0ครับในเกมนี้ครับนี่คือทรรศนะฟุตบอลของค่ำคืนวันนี้ครับ